สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดียามเย็น ครับผม ใกล้จะเลิกงานแล้ว ง่ายบอครับวันนี้ง่ายบอ ง่ายออกจากบ่อดินครับ บ่อดินทั้งนั้น เดินมาขึ้นเทรลเลอร์ครับ ดูการขึ้นเทรลเลอร์ครับ ของเจ้า พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นหก รุ่นหก อี ครับ ครับ สภาพรถมารับครับเทรลเลอร์ซิ่ง
กำลังจะขึ้นย้ายนะฮะ โอ้เป็นแดนสมุไร ร้อยยี่สิบนะฮะรุ่นหก
เสียนิดครับดี
กำลังจะเคลื่อนย้ายนะครับผม
เสียนิดจอมแจ้งครับ แนะนำนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำแนะนำตัวนะครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมนิดหน่อยครับผม
ครับผมนี่
ครับผม
ดินเอ่อดินด้วนซ้ายด้วนหินด้วนนี่ครับ นิดหน่อยครับ นิดหน่อยจอมแจ้ง
ครับผม
ครับผม
ตอนนี้กำลังมาเบิ้งเข้ามาสู่นะฮะแดนสมุไรร้อยยี่สิบนะครับผมรุ่นหกครับผม อี ครับผมกำลังจะเคลื่อนย้าย
นี่ครับ
นำเสนอโดยอาบังครับอาบังอาบัง
มือมือนี้มือนี้เพิ่นว่าเป็นโค้ชโซไข่
อาบัง อ่าอาบังครับอาบัง
ครับผม
ครับผม
ติดตามครับ ติดตามครับเอา
ครับผม
ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เคลื่อนย้ายเราโดยเอ่อเทรลเลอร์ซิ่งครับอบังรถเกี่ยวซิ่ง นี่ครับไปแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ย้ายบ่อครับ ไปหาปลาไหลครับ ไปหาปลาไหลจากมือก่อนครับ หาปลาไหลจากมือก่อน แล้วค่อยจะกลับมา นิ่มๆครับ นิ่มๆครับ นิ่มๆสบายๆครับ โอ้เทรลเลอร์คันนี้แข็งหลายครับ ขึ้นบ่มีออนเลยเหล็ก ขึ้นได้เฉพาะร้อยยี่สิบนะครับ เกินร้อยยี่สิบขึ้นไปเดี๋ยวเพิ่นบ่ขึ้นเพิ่นบ่ลาก เพิ่นว่า บันไดเพิ่น มันรับบ่ไหว
เลยตรงไปเลย ไงดีกว่ามั้ง
ไปแล้วครับ ขึ้นนิ่มๆครับ นิ่มๆเงียบๆ เทรลเลอร์คันใหญ่ครับ สบายครับ อุ่นใจ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ ย้ายไปลง หน้างานใหม่ ไปหาปลาไหลครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นจะเฮ็ดคลิป รถ แมคโครหาปลาไหลให้เบิ่งครับมื้ออื่น ติดตามกันครับว่ามื้ออื่นจะได้ปลาไหลจักตัว ทั้งหาปลาไหลทั้งป่าแหละครับ มื้อนี้ หลายๆ ระบบ ยกหางอัตโนมัติ ยกหางแล้ว ยกหางไฮดรอลิก สายไฟกับหลายเพราะสายไฟ ดูครับ
สองร้อยขึ้นได้ไหมเนี่ย ไม่ไหวหรอเนาะ
ไม่ได้ต้องขึ้นทีละร้อย
ทีละร้อยเหรอ
ถ้าสองร้อยต้องขึ้นทีละร้อย
เอาขึ้นทีละแท็ก เอาขึ้นทีละแท็ก
ผมเอาของป๋าเด่น
ไม่ได้
ผมเอาของป๋าเด่นมาย้าย
เสียนิดเสียนิด ยื่นไม้ให้เพิ่นนะ
คนละไม้กันแล้วกัน
ใส่นะครับใส่นะ เดี๋ยวครับ
สองร้อยไม่ได้ไม่ไหว
เดี๋ยวพาไปเอา เอาไฟ มาแจก ก่อน นี่ครับ ย้ายบ่อยามเย็นครับ โอ้ย อุ้ย ย้ายบ่อยามเย็น พาไปขุด ปลาไหล แม็กกี้ สวนแตงโมยายบุญศรี ลงไปทางไอ้ นาหนองผือเขาน่ะ
ไปลงไปนาตะเดชน่ะเหรอ
เออไปถึงทางตรงไหนกะว่าไปไม่ได้แล้วก็จอดให้ลงเลย ไปให้ถึงตรงไอ้ สวนแตงโมยายบุญศรีไหนเห็นบ่
ได้
ทางโน้นน่ะ
ใครครับเนี่ย
จะไป ขุดคลองน้ำ ของ ไอ้นั่น
ขอบคุณครับ
ของไอ้ของที่บ้านล่ะ คนเช่านาเขาจ้างไปขุด เขาเช่านาเขาจ้างไปขุด ขุดเป็นคันคูล้อมไว้ จะสูบน้ำออกเออจะสูบน้ำออกให้มันได้ทำตั้งแต่หัวปี
โอ้ยงั้นขุดถนอมเสร็จมาตีมาขุดให้ผมหน่อยผมสูบน้ำ
เออ เออเออเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เข้าไปนั่นแล้วเนาะ
จะไปขุดให้ตาหนอมสักวันก่อน นี่ครับ มุนค่ากันนี้ครับนี่มุน มุนนี่หลี จะเป็นฝุ่น แต่ว่ามืออื่นขั้นช่วงแรงๆอยากได้นาดินดินทีม่อนนะลงไปครับเดี๋ยวติตักให้ฟรี เพราะดินหลายเยอะอยู่พุ่นน่ะ
แม่แล้วสั่งให้ผมสองสามพันได้ไหมเนี่ย
อยากได้เหรอ
ผมจะมาแจกลูกน้อง
เออเดี๋ยวสั่งให้
คืนน่ะ
ให้มันรอจะเกี่ยวแล้วค่อยสั่งก็ได้ จะรีบสั่งมาทำไม เดี๋ยวแบตมันเสื่อมก่อน
ได้แล้วก็ให้พี่สั่งมาให้ไง
เออเออเดี๋ยวสั่งให้ ใกล้ๆประมาณอีกสักเดือนก่อนค่อยสั่ง รอให้ข้าวเป็นต้นก่อนใจเย็น ใส่คนละหัวไอใส่หัวใหญ่ๆมันหนักหัวเนาะ <laughs> อันนี้ไว้ใช้งาน เอาไปก่อนไหมล่ะพี่สั่งมาสี่อัน ถ้าไม่กลัวแบตมันจะแบบกว่าจะถึงหน้าเกี่ยวข้าว
มันมันก็ใช้อยู่
เออ
ให้ให้มันไม่ใช้ ตังค์มึงก็ รับผิดชอบแล้ว
เออ
หรือให้ลูกน้องมันไง เวลามันขึ้นไปโกยคงโกยข้าวหนักอุ้มอ่ะ
เออมันมันหัวมันไม่ใหญ่ก็ดี
จะได้เห็น
อันนี้เก็บไว้มันกระทัดรัดดี
เอาพวกเนี้ยเหรอ
ปลูกงี้แหละ สูงๆงี้แหละ ค่อยสบาย เอาเราก็ไปย้ายที่ครับ ย้ายลงไปนาไปเรื่อยๆไปถึงตรงไหนแล้วกะไปไม่ได้แล้วก็จอดรถลงเลย โอเคครับ ติดตามตอนต่อไปครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวพาไป ขุดปลาไหลครับมือน ไปนะครับ ไปแล้ว ฝากติดตามครับ ช่องหนองคายดินด่วนครับ พรุ่งนี้จะพาไปขุดปลาไหลครับ สวัสดีครับ